ก็จะได้สิทธิ์ลูกค้านะคะ
ค่ะ
พิเศษ รับดอกเบี้ยไปเลย 2.79 นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ขวัญ
สวัสดีค่ะน้องเต๋านะคะ
มาด้านนี้หน่อยพี่ขวัญ
วันนี้นะคะพี่ขวัญกับน้องเต๋านะคะ เอารถแนวสไตล์แบบว่าผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีนะคะ
Ford Ranger นะคะวันนี้
อันนี้จะบอกว่ารถ Ford นะคะ ตัวนี้นะ เปลี่ยนโฉมเป็นตัวนี้แล้วนะโฉมใหม่เลยโฉมใหม่เลย
โฉมใหม่แล้ว พี่ขวัญตัวนี้โฉมใหม่แล้วแต่ราคาเนี่ยขอบอกว่าราคาตอนนี้ โหลดลงมาเท่าตัวเก่าเลยพี่ขวัญหน้าเก่า
confirm นิดนึงนะคะ ตัวนี้ตัว 4 wheel เลยนะคะตัวท็อปนะคะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะน้องเต๋านะคะเครื่อง
ใช่ค่ะ
2.2 นะคะคันนี้
เครื่อง 2.26 เกียร์ตัวนี้
นะคะ
6 speed
ใช่นะคะแล้ว
แล้วก็เกียร์ออโต้ด้วย
เกียร์ออโต้ 4 wheel 4 wheel รุ่นนี้เป็น 4 wheel แบบใหม่นะคะ ไม่ต้องจอดรถไม่ต้องอะไรแล้วค่อยบิดเกียร์นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เลย
ค่ะ
นะคะ
ราคาพิเศษจริงๆพี่ขวัญราคาเท่าไหร่คะ
599,000 บาท โฉมใหม่แล้วนะ
Ford Ranger เครื่อง 2.2คันนี้นะคะจะเป็นสีดำนะคะสีดำตัดด้วยกระจังหน้านะคะสีเทาอันนี้เรียกสีเทานะพี่ขวัญ
เงาแวบเลย ใช่ค่ะ
สีเทาแล้วก็โลโก้ Ford นะคะตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงิน
จุดเด่นของเขาอยู่แล้วนะคะ
จุดเด่นเลยสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตมีประวัติดีนะคะผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ
เดี๋ยวพี่ขวัญไลฟ์สดเสร็จนะวันนี้พี่ขวัญไม่ได้ไลฟ์รถตู้ วันนี้พี่ขวัญไลฟ์กระบะจ้ะเดี๋ยวพี่ขวัญโทรกลับ
ผ่อนรถผ่อนบ้านหรือว่าผ่อนอะไรก็ตามแต่นะคะผ่อนดีผ่อนตรงตั้งแต่1ปีขึ้นไปก็จะได้สิทธิ์ลูกค้านะคะพิเศษ
นะ จ้ะ ค่ะ
รับดอกเบี้ยไปเลย 2.79 นะคะ
ล้อนี่ก็จากศูนย์เลยนะคะเอกลักษณ์ของเขาเลยน้องเต๋าสวยมากแค่บันไดนี่น้องเต๋า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลายตังค์เลยนะแข็งแรงค่ะ
บันไดแข็งแรง
แข็งแรงค่ะขึ้นได้เลยค่ะตัวนี้นะคะ
แล้วก็มือจับของเขาหรือไม่ก็ชุดแต่งของเขารอบคันเลยนะคะ
สีสวยเนาะ
จะเป็นสีเทาน้ำตาล
ใช่ค่ะสีสวยนะคะ
นะคะ สีเทาน้ำตาลนะคะอันนี้ไม่ใช่สีดำนะคะมือเปิดคือสีด้านสีเทา
เหมือนโคมเหมือนแบบว่า เคลือบมาเนาะอันนี้สวยๆเลย
มา เดี๋ยวเดินมาเรื่อยๆนะคะเราก็จะมาเจอตรงนี้
นี่ไงเนาะ นี่ไงคะจะเข้าเซตกันเลย
bar roll bar นะคะให้เข้ากับสีนี้ฉะนั้นมันเป็นสี two-tone
ใช่ค่ะ
นะ winch ตัวนี้จะมี2ตัวพี่ขวัญ
ค่ะ
คันนี้ติด winch มา2ตัว winch ตัวนี้จะเป็นชุดลากจูงนะคะนี่ชุดลากจูงนะคะเดี๋ยวพามาดูภายในกันดีกว่าพี่ขวัญโอ้โหภายในขอบอกเลยนะคะว่าสวยมากๆนะพี่ขวัญ
ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้ กว้างค่ะน้องเต๋า กว้างคันนี้
ภายในนะคะจะเป็นสีดำส้มนะคะ
ตัดแนวสปอร์ตเลยเนาะ
ใช่แล้วแล้วพี่ขวัญคอนโซลเขานะสวยมากมันจะเป็น
เย็บ
เย็บมือนะคะคอนโซลเห็นไหมคะจะเป็นด้ายแดงนะคะสีดำตัดได้สีส้มนะคะไม่ใช่ด้ายแดงสีส้ม
โอ้เจ้าของ โอ้ อันนี้มาจากศูนย์ไหมคะหรือว่า
มาจากศูนย์เลยค่ะพี่ขวัญ
มาจากศูนย์เลยนะเพราะฉะนั้นคันนี้บอกเลยว่าเขาตัดเย็บมาด้วยฝีมือชั้นเยี่ยมเลยเนาะ
ค่ะออปชั่นโดยทั่วไปตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะออปชั่นทั่วไปนะคะ นี่มีหน้าจอนะคะ มีจอนะคะ
ค่ะ
แอร์ก็ปรับง่ายปรับสะดวกสบายนะคะ
ข้างหลังกว้างมากค่ะน้องเต่าข้างหลังนะคะมีเป็นโครเมียมนะคะเปิดตรงนี้นะคะดูเพิ่มความหรูหรานะคะเข้าไป
ค่ะ ค่ะ นี่พับเบาะได้ด้วยเหรอ
นี่ดิฉันจะบอกว่ามันพับเบาะได้เลย
โอ้โห
นะแต่ดิฉันนั่งอยู่ดิฉันเลยพับลงไปเลยมัน
อเนกประสงค์มาก
พับเบาะเลยแล้วคุณจะวางของตรงนี้คุณวางเลยนะคุณเต๋าคุณไม่ต้องไป
ค่ะ แล้วปอกไม่เสียด้วยไม่เปื้อนด้วย
ไม่เปื้อน คุณไม่ต้องมาวางตรงนี้นะลูกค้าใครซื้อฟอร์ดไปอู้เสียดายเบาะไม่กล้าวางของไม่ต้อง
ค่ะ คุ้มเนาะพี่ขวัญเนาะ
คุณพับเบาะตรงนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาต เนี่ยค่ะคุณพับเบาะเหมือนรถเหมือนน้องเต่าเคยนึกภาพ5ประตูไหม
ค่ะ
เนี่ยคุณพับลงเลยนะคะ
วางของได้เลย
เนี่ย วางของได้เลยแล้วอุปกรณ์อยู่ตรงนั้นนะคะลูกค้า
เนาะ ค่ะอู้เขาจัดเก็บอุปกรณ์ดีมากเลยเขามีที่จัดเก็บระบบ safety เขาดีมากเลย
เรียบร้อยมากคุณรู้ไหมว่าคันนี้แอร์แบ็กกี่ลูก
ค่ะ
เยอะมากเลยนะ
กี่ลูกคะ
มีหลายลูกมากเลยนะคะนู่นค่ะอยู่ตรงเสาประตูด้วย
ค่ะ
นี่
ก็เป็นหกแล้วก็เป็นหกแล้ว
กระบะนะ ดูกระบะนะ
ค่ะ
ปกติเราเจอแต่ตรงนี้ใช่ไหมคุณเต๋าเราเจอแบรนด์อื่นเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะตรงข้างคุณเต๋าก็มีอีกเนี่ยตรงนี้อีกโอ้โห
ค่ะ
นะคะคุณรถกระบะตัวนี้ให้แอร์แบ็กกี่ลูกเนี่ย หลายลูกเลยเป็นไงล่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะฝาก Ford Ranger ไว้นะคะใครสนใจก็รีบทักกันเข้ามาเลยนะคะสำหรับวันนี้เต่ากับพี่ขวัญต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ